น้องแป้งวนาลีครับ
หรือว่าใครแป้งดำ
นี่แหมวันนี้มานครสวรรค์โชว์ลำซะหน่อย
นี่ลำทำไมลำทำไมลำทำไมกอดลำทำไมคะ
มึงถีบกูทำไมนะฮะมึงถีบกูทำไม
รีบหายไปนางโก
กูจะเป็นนางเอกว่าไม่ได้หรือไง
ไม่ได้ค่ะ
แป๊บหนึ่ง
รับรางวัลก่อนครับ
ป้าไปถีบเขาได้ยังไงเขาเป็นสาวเป็นนาง
เห็นมันเป็นจักรยานไง
อีนัท
อะไร
มึงกับกูคือจะได้รางวัลแค่ฉากแรกฉากเดียวใช่ไหม
นี่
กูจะได้ไม่ต้องระวังตัวไง
มึงระวังเลยท่านเจ้าวาดยังอยู่
เหรอ
พระท่านยังอยู่
โอเคกูจะได้
เขาบอกว่าเล่นดีเดี๋ยวก็โต
จะได้ระวังตัวต่อไป
มึงเออเดี๋ยวเขาก็ลุกมาให้
วิตายแล้วค่ะคุณแม่ค่ะจะมาหาผู้ชายแต่ดันลืมเช็คเรตติ้งตัวเองค่ะไม่รู้ว่าตอนนี้สภาพเป็นยังไงบ้างเนี่ยแล้วก็จะถามใครได้ล่ะแถวนี้
แป้งแป้ง
โอ้โห เฮ้ยแสงไฟเจ้าค่ะ ตอนนี้ ยายสวยหรือยังเจ้าคะ สวยแล้วเจ้าค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ สายลมเจ้าค่ะ ตอนนี้ยายสวยยังเจ้าค่ะ สวยเหรอ
ตอแหลไม่เกรงใจพระเนรให้มึงเห็น
ขอบคุณค่ะ
แป้งระยะก็คุยอะไรนะ
ผู้ชมเจ้าค่ะ ตอนนี้ ยายตาแหล่หรือยังเจ้าค่ะตาแหล่แล้ว
ตอแหลแล้วค่ะ
ถามคนดู
อ้าวเขาก็ช่วยเขาคุย
สารแหน่
โอ้ยไฟหมุนเจ้าขา เป็นยังไงคะอีแป้งออกมาเนี่ย เล็กไหมคะ
ดอกด่ากูเหรอ
เปล่า อ้ายคุณหนู ว้ายยาเป็นไงลูกสบายดีไหมจ๊ะ
เอ๊ะไหน
แม่จะมาหายาใช่ไหม
ไหนอยู่ไหน
นั่งคุยมานั่งคุยกันเลยลูกมานั่งคุยนั่งคุย
โอ้โห อ๋อ โอ้โห
เป็นไงสบายอยู่สิมันอยู่ข้างในลูก
อยู่ไหม อยู่ไหม
อาหา
โอ้ย
ขอ
อาหา
เก่งมาก
ตอนนี้หล่อมากเลยไม่ได้
ไอ้เสีย
นี่ขนาดฝนยังไม่ตก
เห็นมานาน
โตแล้ว
นะ
โตแล้วเหรอ
โตแล้ว
ว้า
โอ้โห
โอ้ยตายแล้วฉันไปคุยกับมันได้ยังไงพี่อยู่ดีๆฉันเดินไปคุยกับมันพี่ช่วยบอกฉันสิฉันไปคุยกับมันได้ยังไงอะตายแล้วน่าเกลียดที่สุดเลย
ถ้าขายให้แล้วเป็นอย่างนี้ไม่ไม่ขายให้แล้วนะ
ขายอะไร
ไอ้ควาย
ลุง
มาเล่นลาดยาวเรื่องยาเสพติดไม่มีหรอก
ผมรู้ได้ไงไม่มี
กูหาซื้อตั้งแต่เย็นแล้ว
ดูดมันดูดนะมันดูดนั่นน่ะ ดูดจริงนะไอ้เหี้ยเนี่ย
กูดูกระเจียว
ตำรวจจับเลย
เข้าไปได้ไหม
นี่ป้าจะบอกให้นะวันเนี้ย
วันนี้กัดฟันด้วย
ไอ้ยามันอารมณ์ไม่ค่อยดีแต่ยาจะเข้าไปเข้าข้างหลังลูก
หลังเหรอ
ตลบหลัง
มันหลบหลังเลยนะ
แต่ไผลูกเข้าไปเลย
สองลูกสอง อนให้แบบ จบกระบวนครบกระบวนท่าเลยอะ
ยังไม่จบเลยลุง
เออนะเดี๋ยววันนี้จบแน่วันนี้จบแน่นอนเออต้องห่วงลุงเก่ง
นะ เห็นไหม
เออเออสอนให้
เออฉันชอบได้ อ๋อ เฮ้ย อย่า นี่จะทำอะไรเนี่ย
โอ้โห อีแป้งส้นตีนเก่ามาก
จะโดนตีกูทำไมเรา
เป็นลิเกที่ดี
นี่ อย่า
อย่าค่ะ
ดูใครมาเห็นเข้ามันจะดีที่ไหนแล้วเนี่ย
ใครจะมาเห็นนะยา ก็มีอยู่แค่นี้
นี่ ออกไปเลยเอาเอาขาออกไป ไป
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไร
แป้งระยะ
ชื่ออะไร
ลาดยาว
อะชื่ออะไรนะ
ลาดยาว
วิอีสัตว์ชื่อลาดยาวด้วย ทำไมคนที่คนถิ่นนี่หว่าอีเนี่ยคนถิ่น ชื่อลาดยาว
เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามจริง
ยา
อะไร
เขามาหาเนี่ยยาไม่ขนลุกมั้งหรอ
ไม่เคยลุกเลย
โห ดูถูกมากเลยนะ
ทุยทุยแมลงที่อะไรเข้าปากกู
อะไรอ่ะ
แมลงจังไรเข้าปากกูเนี่ย
ยา อย่างเงี้ย ลาดยาวมาเนี่ยก็เพราะว่าจะมาหา ยาจะมาบอกว่ายาเอ่อลาดยาวเนี่ยมีความรักแล้ว
เปลี่ยนชื่อเป็นลาดยาวแล้ว
ชื่อลาดยาวแล้ว
ว่าไงยาว
นี่นี่อีลาดยาว
อะไร
มึงเปลี่ยนดีกว่า
เป็นไปละ
บรรพตพิสัยไปเลย
คือบรรพตพิสัยเนี่ยจะมาหายา
ไอ้นี่เปลี่ยนจริงๆมึงเปลี่ยนจริงเหรอเออเอาเอาเอาบรรพตพิสัย
เป็นจริงอะ คือบรรพตพิสัยเนี่ยมีความรักก็อยากจะมาบอกให้ยาเนี่ยรับรู้ ยาอยากรู้ไหมล่ะ
มืออยู่นี่มันโอ้โห
อีบรรพตอีเหี้ยจับดีๆเดี๋ยวมาโดนมโนลมเข้า
ว้าว
ไอ้เหี้ยย้อนกลับไปชัยนาท
ยาอยากรู้ไหมล่ะว่าคนที่ บรรพตรักเนี่ยคือใคร
ใครล่ะไม่บอกจะรู้ไหมล่ะ
ก็ ก็ใครเล่า
มือเนี่ยอยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ยดูมันก็เดี๋ยวก่อนที่จะฟันแขนขาด
มันอยู่นี้ก็ดีเหมือนกันเว้ย
ฟันแม่งเลย
ไง
อยากรู้ไหม คนที่มันพอรักนะก็คือยาไงจ๊ะ อยากได้เป็นผัว
เฮ้ยยังเด็กอยู่เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แป้งมึงพุ่งไปอ่ะมึง
ทำไมอ่ะ
มึงดูพุ่งอ่ะ
ตั้งใจเลยวันเนี้ย
นี่ ไม่กลัวหรือไงไม่กลัวหรือไงว่าพ่อของพี่เนี่ยดุขนาดไหนรู้แล้วไม่ใช่เหรอว่าไอ้เท่าเนี่ย
ฉันไม่ได้เอาพ่อพี่ฉันจะเอาพี่เนี่ยฉันไม่กลัวทำไมล่ะ
รู้แล้ว รู้อยู่ว่าพ่อพี่เนี่ยเป็นโจรที่ดุร้ายมันไม่ให้พี่คบใครทั้งสิ้นเลย
ไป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 เดี๋ยวพวกกูโดนด่ากันทั้งหมด
ไม่
เออ
อ้าว
จะเอาไง
ไม่เอาไงอ่ะ
ฉันจะเอา จะเอายังไงกับหนู จะเลี้ยงดู
นี่
หรือเปล่า
อย่านะ
บอกมาเบาๆ
พ่อ
จะเอา
โอ้โห
ไม่มีแฟน
ไอยาไม่เคยครับยัง virgin อยู่
แฟนก็เปลี่ยวหัวใจคนเสียต้นป่าเพื่อนอะไร
โอ้หนี หนี ฮ่า
คนแก่มีไฟแทบใจ
อย่านะ โอ้โห
รักจริงบอกกูไม่ลองพาแน่ทุกไปออจะแก่ลูกคนแก่
โอ้พ่อ
ไหนรักคนแก่มีแต่อุ่นใจเพราะของต้องขายไป ใจ
ยา
ไม่ออที
ยา เออลื่นลื่น ดีป่ะ ไอ้ควาย
ไป
เอาเอา
ไปกูว่ามึงไปเล่นหน้าหลวงพ่อไป ไปนะ มึงจะเดินอะไรขนาดนั้นเล่น
มึงก็ปัดป้องเฉยๆไม่ต้องวิ่งหนี
นี่ไงมัน มันน้องดูไม่ดีผมต้องคอยกันไว้
อ๋อสุภาพบุรุษ
มึงก็การเฉยๆ
ก็อย่าที่สวนเจ้าไปลงทงลงค่ะที่เราไปแล้วนะคำแพง อย่าลืมเดินนะ
เดี๋ยวกูช่วยมึงแป้งเดี๋ยวกูช่วยร้อง
คนใจ น้องเดิน
เดี๋ยวช่วยร้อง
แต่อยู่ลึกมาก
งัดทัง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 งัด
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
งัดทังงัด
ร้องอะไรร้องอะไร
มึงว่าหลังป่ะ
งัดทังงัด
ไหน
เอานี้ร้องว่าไงนะ
เอาแบบ งัดทังงัดทังงัดใช่ไหม
อะไรอะไรเยอะคนเยอะไม่ใช่ร้อง
อีกที
งัดทังงัดงัดเออหูตอแหลกูเนี่ย
เนื้อ
กูโตแล้วนะเออ
เอ๊ะเอาใหม่ฉันฟังผิดฉันอาจจะฟังผิด
อ่ะ
เออ
เอาใหม่นะ
เออ
อ่ะ
แกอยากที่สวนเจ้าไปลงคงลงแกที่จะไปกันนะคำแหง
อย่าไปช่วยเขา ลุง เราฆ่ากัน
อย่าลืมเดินกันนะเที่ยงลงไปท่องไปกัน
ว่าไงกันนะ
ฮ่า
ทองแจกไปกันเกิดอยู่เลยลูก
เอางัดทังงัดทังงัดทังงัดงัด
ขวัญเย็นเลยนะ มึงชัดมากเลยนะ
งัดทังงัดทังงัด
ไม่เอาละเพลงนี้เหนื่อย
เอา
ดอกด่ากูเนี่ย
ยา ยา
อะไร
ไอ้ยามันชอบเพลงแบบ มันมันเลย
เปลี่ยนเพลงมึงสอนไหม
ถามกูไหมเนี่ยกูเหนื่อยเป็นเหมือนกันนะ
เต็มที่
นี่ก็กว่าจะได้ยากเย็นเหลือเกิน
เออมันชอบ
เฮ้
แขกทำน้อง ทำน้องที่ไหน เฮ้ยจะมีแต่เฮ้เฮ้เฮ้
อีแก
แขกไม่พ่อมีหับ
อียาเขาไม่จะที
อีเฮ้อีฮะ
อีแขกจังไร
ก็กูมีกูอะ อย่าขัดกันมา
อ๋อ อ๋อมันแล้วแต่แดนเหรอ
อ๋อแล้วนี่แดงกู
อย่างปาเลสไตน์ก็เฮ้
เฮ้
เออ
ถ้าอินเดีย
พี่
อ๋อมัน
รับรางวัลก่อน
นี่เอารับรางวัลรางวัล
อ่า
รับรางวัลครับ
ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนความตอแหลให้อีแป้ง
ให้ใครคะลูก
อ่าอ่า
เอออู้ตายแล้ว
ให้ได้นะลูกนะแต่อย่าจดจำนะลูกนะมันไม่ดีนะ
อ๋อ โอ้ยแม่เด็กวิ่งหนี อ่ะต่อ
อย่าขัดได้ไหม
อ่ามึงมึงมึง
เฮ้
อะไร นี่อย่านะ
โอ้โห
อย่า
อายา อายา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 
อายา ไม่ได้นะลูก
บอกแล้วไม่ชอบ
แป้ง บินเลยนะมึงอ่ะอายา มึงไปมึงแล้วกูกูจะไล่อยู่แล้วแล้วมึงเกี่ยวโอ้โหเกี่ยวแทบเกี่ยวเกงในมันออกมา
ทำไม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
มึงอะเกี่ยว
ไม่ได้นะลูก
มึงดู
เราเป็นสุภาพบุรุษต่อให้ผู้หญิงให้สวยให้แต่ยังไงกันแล้วแต่นะให้สวยให้สาวไงแล้วแต่มายั่วเราไปกอดไปรัดฟัดเหวี่ยงเขาไม่ได้ลูก
ต่อสิ
ต้องทำไงลุง
ดูลงดูลง
เราต้องให้เกียรติเขาเพราะเขาก็ยังไม่มีลูกมีผัวเลย
ครับ
ใช่ใช่
เข้าใจไหม
ลุงทำให้ดูเป็น
ถูก
อ่าอ่าอ่ายั่วมา
ตัวอย่างได้ไหม
เฮ้
ทำนี้ไม่ได้นะลูก
เฮ้
เออ ไปซะ
นางกองมีสิทธิ์ไหมคะนางกองมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ
อย่าไม่เอา
จิตยาไหม
ไอ้เหี้ย ไอ้จังไร ไอ้ชิบหายไอ้เหี้ยแป๊กมึงไม่ต้องขืนเลย
กูชอบอยู่แล้วแบบเนี้ย
แล้วเหม็นเหม็นแบบนี้ชอบเหรอ
กูไม่เอามันกูถ้าคนนู้นกูไม่ปฏิเสธหรอก
แล้วมึงโอ้โหกดไม่หยุดไอ้เหี้ย
มันกูจะกดปัดมันกูคิดถูก
ปัดป้อง
เออ
ไอ้ยาปัดป้อง
ไปเลย
เฮ้
ไปซะเลย
เอาแล้วหัว
อ่ะ
ไอ้บอสมึงไม่เอาไอ้บอสไอ้บอสโอ้โห
เจอ
เอาแล้วครับ โอ้โหชนละมุนกันแล้วตอนนี้
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผิดแล้วเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยพี่นัท
ไอ้หมอไอ้เหี้ย กางเกงในตัวเดียว
กระโปรงมึงใหญ่มาก
เอามา
ไม่ทันเลย
ไอ้ ช่วยแข่งไอ้เหี้ยยืนไม่ได้นะ ยืนไม่ได้นะ
อีจังไรไอ้ไอ้นะอีนัทได้ไม่เก็บ อีลิเกจัง
เอ้าก็กูเห็นหน้าไอ้โน่อะ
จับปีสีมาดน
ไอ้เหี้ยสิบปีแล้วที่กูรักมันมาพอเจอหน้าไอ้จิ๋มแข็งเหรอ
นะ
ไอ้น้องพอพอ
โอ้เร็วมาก
มึงเล่นเลย มึงเล่นกันเลย
อีเหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมาตื่นอะไรตอนนี้ล่ะ
ไอ้นะมึงมาดูไอ้นะ มึงมารับผิดชอบลิเกมึงด้วย มึงมารับลิเกชอบมึงเลยนี่มารับชอบลิเกมึง
อันนี้เนี่ยพี่เอาดิ
เล่นโยนไงเล่นโยนแล้วก็โดดทับมันก็จังหวะ
แล้ว
มาประกบไอ้โน่
เออ
อีเหี้ยนี่
ไม่ใช่ก็กูรักพวกมึงมาตั้งแต่ตั้งนานแล้ว
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ๋อมึงก็รู้
ตาล่อมอยากได้กูอยากได้ไอโน่มานานแล้ว
อยากได้ทั้งคู่สิบปีแล้วนะ
อ่าเช็คก่อนของจริงเปล่า โอ้โห
ไอ้โน่กูขอโทษกูรับไม่ได้อะไอ้เหี้ยขอโทษกูรักมึงจริงๆ
ถึงว่าละแม่งจับกูแน่นเลยไอ้แน็กไม่จับกูแน่นเลยอ่ะ
ถึงได้ว่า
เออ
ช็อตนี้ต้องกูนะไอ้เหี้ยถามแม่เขาจะได้ถ้าโดนนางขึ้นมาต้องกูกระตึ๊บนะอีเหี้ยนี่เอาก่อนเลยอะ
ใช่
ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวดูกูให้มึง
จริงป่ะ
เดี๋ยวกูให้ข้างหลัง
นะ
เออ
ไอ้เหี้ยแข็งเยอะเนี่ย
ไม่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  ให้ออกจากคณะไป
ลิเกจังไรอ่ะ
เดี๋ยว
พอเลย
เฮ้ย
ไปเลย
รักยังอ่ะรักสักทีเถอะ
ไม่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 ได้ไม่ได้ ไป
ไป
ไปก่อน
ไปไหนเล่าพี่ชนะพี่เนี่ย
วันนี้ พี่ไม่ว่างพี่มีธุระที่ต้องไปทำต่ออีก
เออไปไปไป
มีธุระอะไรอ่ะ
ไปอีลาดยาวไปไกลไป
นี่ก็ไล่ฉันอย่างเดียวเลยฉันก็อายไปเหมือนกันนะพี่มาไล่ฉันอย่างเงี้ย
อ่ะจะไปจะเอาอะไรจะเอาอะไรถ้าถ้าจะไปเนี่ย
สิบแปดเมื่อไหร่เดี๋ยวกูขอให้เอาไป
พูดเลยแล้ว
เอาเฮียเลยอีก
พี่บอกว่าอะไรนะเมื่อกี้อยากได้อะไรหรอ
อะไรได้อะไรบอกมาแล้วถ้าที่จะให้เธอไป
จับฉันสิ
ฮะ
จับฉันสิเนี่ย ไม่ เจอจังเลยแหมไม่เหมือนชีวิตจริง จับฉันสิ
มึงเนี่ย ว่าน้องฉันรัก
เงียบไปเลย
เอาไปนี่มึงนอนคนละห้องกับกูเลย
จับฉันสิ
จับอะไร
ไหนเนี่ย
อ่ะ
เอาอะไรดีนะ หอมฉันสิ
หอมหน่อยหอมหน่อย
หอมแก้มฉันสิ
หอมมาทีหอมมาทีไปหลานเนี่ยจะได้จบจบ
เราไปเลยนะ
อืม
โอ้โห
ขออีกอันนี้ไหม
โอ้อะไรกันลูก
ฮะ
อีเนี่ยแค่แข็งแต่ส่วนอีเนี่ยกระพือพับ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 เลย เป็นข้างคาวแม่ไก่แล้วนะกระพือแล้วนะ
อะไรกันเออ
ขออีกอันได้ไหม
โอ้ยเหี้ยจังไรมาก
กอดฉันหน่อยเดี๋ยวฉันไปเลย
กอดแล้วไปเลยนะ
มึงไม่ต้องไปเลย
มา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  ไปเรารีบไป
กอด
ข้างคาวแม่ไก่ออกหากินนะช่วงนี้พับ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 เลย
อ้าวอ้าวโอ๊ย ไอ้เมิร์ฟมึงดู
ดีมากดีมากเลยนีโน่ ฝันไปหลายฝันดีหลายคืนเลย
เฮ้ยพอ พอแล้วหลานพอแล้วลูกพอแล้วลูกพอแล้วไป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 
อ่าพอแล้วเหรอ
ไปแล้วนะ
ไปอีลาดยาวไป
ให้ผ่อนไอโฟนให้โอนเข้าเธออีหลับเดิมดามไม่เคยจะความรักให้ต้องทักต้องใจน่าดูยิ่งคบยิ่งอยู่ยิ่งอายตัดตอนตัดใจพี่เอาจดหมายยัดซองส่งจิม เขียนจดหมายลาจิมแต่จะจูบจิ๊บอยู่จงแจกผมเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มจิ้มไม่เคยให้ตัวใจต้องจบจริงจริงใจจะใจจากจริงจริงจึงอยากจะโชว์
อ่า
ให้ผ่อนไอโฟน
พอแล้ว
โอ้ยอีเหี้ย อีเจ๊ไปสักทีเอาเจี๊ยบไปด้วย มึงเอาเจี๊ยบไปด้วย
ให้เราจิ๋มไป
เดี๋ยวเจอ